ทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำสูตรมาร์กหน้านะคะ ด้วยมัทฉะนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งควรเป็นน้ำผึ้งสดๆก็จะดีกว่านะคะ เพราะว่าจะมีเอนไซม์ ตามธรรมชาตินะคะ เพื่อให้ใบหน้าอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็นำมัทฉะกับน้ำผึ้งมาผสมกวนๆให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะมาร์กบนหน้าบริเวณผิวหน้าแล้วก็ลำคอ ที่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้ก็จะช่วยชะลอวัยนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าของเราเด้งนะคะ กระชับรูขุมขนได้ดีค่ะ หลังจากที่หน้าของเราสะอาด ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ทาเลยนะคะ น้ำผึ้งก็จะช่วย ลดสิวได้ด้วยนะคะ มัทฉะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ เคยใช้ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ รู้สึกว่า รูขุมขนกระชับ ผิวหน้ามันดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ก็จะมีความเหนืดๆนะคะ ถ้าเกลี่ยยากให้ผสมน้ำนิดนึงนะคะ แนะนำให้ทาตอนผิวหน้าหมาดๆดีกว่านะคะ นี่ไปพรมน้ำมานะคะ ก็ทาไม่ต้องหนามากนะคะ ทาทั้งหมด เปลือกตาก็ทาด้วยนะคะ ผิวหน้า เวลาทาครีมทาอะไรก็ต้องทาเปลือกตาด้วยค่ะ ไม่ต้องเว้นนะคะ มันก็จะรู้สึกสบายผิว ลดการอักเสบของสิวนะคะ ตรงไหนที่เป็นสิวก็เน้นๆหน่อยก็ได้นะคะ สูตรนี้สามารถคนเป็นสิวสามารถมาร์กได้นะคะ ปากก็ทาเลย สูตรนี้ไม่ต้องมากหนามากก็ได้นะคะ ที่เหลือก็จะมามาร์ก ทามือได้ด้วยนะคะ มือของเราก็ต้องดูแลนะคะ มือ มันจะรู้สึกผิวเรามันชุ่มชื้นนะคะ มันดีมากเลยค่ะ สูตรนี้ สูตรมาร์กหน้านี้ ก็จะใช้ยาวๆเลยนะคะ เมื่อก่อนก็จะใช้พวก ธรรมชาติ พวกผล มะละกออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไข่ ตอนนี้รู้สึกไม่ใช้แล้วนะคะ ไม่ได้มาร์กหน้านานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ใช้แผ่นมาร์กนานแล้วนะคะ ช่วงนี้ เป็นหลายเดือนแล้ว ก็ คิดว่าชอบสูตรนี้อาจจะ มีเหนียว แต่ว่าเราก็ไม่ต้องทาแบบหนามากนะคะ ทาให้มันสบายผิว เป็นการเคลือบผิวอย่างเงี้ยนะคะ ทาทิ้งไว้ รักลงรักแร้อะไรก็ทานะคะ ต้องดูแลทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ ผิว ก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ ในการบำรุง ก็ดูแลไป ส่วนตัวสครับตอนนี้นะคะ จะใช้ เป็นสบู่เบนเนตนะคะ ในการอาบน้ำ แล้วก็มีถุงมือ ถุงอาบน้ำนะคะ ก็จะเป็น AHA ผลัดเซลล์ผิวอย่างดีสำหรับเราในช่วงนี้นะคะ ก็ใช้มา หมด จะ2ก้อนแล้วนะคะ คิดว่าจะใช้แบบนี้ค่ะ การดูแลผิวนะคะ เพื่อให้ผิวมีความอ่อนเยาว์ ก็ต้องมี ส่วนประกอบสำคัญก็คือจะต้องใช้ สครับด้วยนะคะ เพื่อผลัดเซลล์ผิว การผลัดเซลล์ผิวก็จะช่วยให้ครีมสารบำรุงต่างๆ ซึมเข้าไปบำรุง มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็ การที่จะมีผิวหน้าเด้ง ก็ต้องใช้ มอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่มีส่วนผสมของ hyaluronic acid นะคะ แล้วก็ ceramide แล้วก็ พวกเรตินอลก็ใช้นะคะ เพื่อลดริ้วรอยเนาะ เพื่อมีการมีผิวที่ย้อนวัย ก็จะใช้เรตินอลตอนกลางคืนนะคะ ก่อนนอน แล้วก็จะใช้ วิตามินซีในตอนเช้านะคะของเรา แล้วก็เปปไทด์ ตอนนี้ก็พยายามหาครีมที่มีส่วนผสมของเปปไทด์นะคะ ตอนนี้เราจะไม่ได้ใช้ครีมพวก ยี่ห้อเดียวแล้วนะคะ จะใช้ส่วนผสม เป็นส่วนประกอบแยกแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่า เราใช้มันได้อย่างเพียงพอ วิตามินซีที่ใช้ก็ใช้ เซราวีนะคะ ตอนนี้ เสร็จแล้วก็ไปออกกำลังกายนะคะ ทิ้งไว้สัก15 นาทีก็พอดีในการออกกำลังกายของเราเลยค่ะ โอเค ก็จะขอจบคลิปนี้นะคะ ไปออกกำลังกายก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยติดตามกันด้วยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มัทฉะดื่มก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้ชงในน้ำอุณหภูมิ 80 องศาเท่านั้นนะคะ ไม่ถึงกับเดือด ชงมัทฉะดื่ม ร้อนๆตอนเช้าค่ะ
มัทฉะนะคะ ก่อนที่จะออกกำลังกายนะคะ ก็จะช่วยเร่งการเผาผลาญค่ะ เพราะว่ามีแอลคาร์นิทีนนะคะ ลดไขมันค่ะ
มัทฉะซื้อมาทั้งมาร์กหน้า มีประโยชน์ทั้งมาร์กหน้าแล้วก็ใช้ในการดื่มนะคะ ต้านอนุมูลอิสระ มีสารหลายอย่างนะคะ ที่ช่วยให้เราชะลอวัยได้ เสร็จก็ควรต้องทานทันทีเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ค่ะ